มันมันมันมีจับจับอยู่นะนะ ห้าลิตรห้าซีซีสิบซีซีนั่นหรอ
อืมก็หันนะเอา
มันจะมี นี่เป็นการทดสอบอ ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งนะครับนาโนเอนไซม์ สารโพลิเมอร์ชีวภาพสกัดจากธรรมชาติซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ในเปลือกของสัตว์จำพวก กุ้งปูสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติไม่เป็นพิษต่อต่อคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม ส่วนประกอบที่สำคัญของทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งก็จะมีนาโนเอนไซม์นะครับ ประโยชน์ด้านการเกษตรข้อที่หนึ่งก็คือ กระตุ้นให้พืชสามารถกินอาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยเร่งการเจริญเติบโต สอง ช่วยให้พืชผลิตสารโคติเนตได้มากขึ้นเพื่อให้พืชมีความต้านทานโรคที่เกิดจากเชื้อราแบคทีเรียช่วยให้พืชทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเด้อฉีดเลยผสมเราก็ฉีดเลย ข้อที่สาม ช่วยให้พืชมีความแข็งแรงทนทานต่อการรบกวนของแมลงศัตรูพืช ข้อที่สี่กระตุ้นให้พืชสามารถสร้างรากฝอยที่ยาวและแข็งแรง เพื่อดูดสารอาหารได้ลึกและมากกว่า ช่วยปรับ ข้อที่ห้านะครับช่วยปรับดินให้ร่วนซุยปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมข้อที่หก ไม่ต้องใช้สารจับใบ ข้อที่เจ็ด ปราศจากสารพิษตกค้างปลอดภัยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อที่แปดสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด วิธีใช้ก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มผสมกับน้ำตามอัตราส่วนของพืชแต่ละชนิดฉีดพ่นบริเวณลำ ใบลำต้นและราก นะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการฉีดพ่น ฉีดไปเลย อันนี้ก่อนฉีดนะครับก็จะ ให้ทดสอบ แอมยังมาออกหน่อยอ่ะ
เหนียวไม่เป็นไฟฝอย
อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นอย่างไร
ไอ้ต้นมะยมยมแดง
ต้นมะยมแดงนะครับก่อนฉีดมันมีปัญหาอะไรบ้าง
มันไม่มีลูกอะ ดอกอย่างเดียวดอกร่วงดอกร่วง
มันไม่มี มันไม่มีลูกนะครับ ดอกขึ้นมาแล้วก็ร่วงอย่างเดียวไม่มีลูก นี่ก็คือก่อนการฉีดพ่นนะครับ ใช้สูตรหนึ่งก่อน
อันนี้เชอรี่
เชอรี่ นี่มาออกหน่อยนะ
อืมมึงผมเหมือนน้องเอี้ย
เหรอ
อืม
เอาต้องปั้มเหรอ
ป้ามกะ
เราจะฉีดต้องปั้มทุกครั้ง
เออป้ามอ่ะ
เอาไปฉีดต้นต้นดิมันมีปัญหากัน
มด อืม
นี่ก็เป็นต้น
เชอรี่
เชอรี่เชอรี่นะครับ
ดอกบ้างไม่ดอกบ้างเนี่ยลูกติดบ้างไม่ติดบ้าง
ดอกบ้างไม่ดอกบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง จะมาทดสอบ
ใช่ไหมออกแล้ว
อ่ามีต้นอย่างเดี๋ยวก่อนมาฉีดซ้ำเอาไปอันนี้ก่อนอันนี้ต้นอะไร
มะนาวนี่
มะนาวนะครับ
ดูดิมันแต่แมลงกินบ้างอะไรบ้าง
มีแต่แมลงกินนะครับอันนี้ก่อนฉีดฉีดพ่น ต้นไหนครับนะ
อันนี้มัน มะเฟืองเนี่ยไม่ยอมมีลูกเลย
มะเฟืองนะครับไม่มีลูกเลย
จะมีอยู่สองสามลูก
มีต้นไหนครับมา
เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้มะเขือพวงอ่ะเขือพวงก็ไม่เคยมีลูกเนี่ย
มะเขือพวงนะครับก็ไม่ค่อยมีลูก หรือว่ามันน้อยไปเนี่ยปลอกมันออกหรือว่ามันออกประมาณนี้
โบเกียวเกียวเกียวกันนี่หมดเยอะ
เหรอ
กันนี้หมดเยอะ
อ่ะมีต้นไหนครับปะเดี๋ยวกลับมาฉีดซ้ำ
อืม
ต้นไหนมะนาวเหรอ
มะนาว มะนาวมันมีลูกของแล้วนะนะ
มะนาวมีลูกบ้างแล้ว
อืมอันนี้ตรงนี้บ่มีเอาตรงนี้มี
อ่ะมีต้นไหนครับเนี่ย มีต้นอย่างครับตีมันมีปัญหา
อ๋อมะกรูดมะกรูดไม่มีลูกเลย
มะกรูดก็ไม่มีลูกเลยนะครับ
ไม่ยอมออกลูกเลยไม่กลายออกปีนี้ไม่ออกเลย เอาลองดู
ลองดูทดสอบ อ่ะมีต้นอย่างครับเนี่ย มันมีปัญหาอย่างพอเนี่ย
อ๋ออันนี้ต้นนี่ ดอก หมกต้นหมก
ไหนต้นโมก
หมก อืม เดี๋ยวดูกัน
ต้นโมกอันนี้ต้น
เออนั่นก็ต้นนั้นน่ะ
อันนี้ต้นอย่างเหรอ
ปลาเขาปลาเขา
ฟักข้าว ฟักข้าวก็คือ มีปัญหาก็คือดอกออกแล้วก็ร่วง
ไม่ยอมมีลูก
ไม่ยอมมีลูกนะครับอันนี้ก่อนฉีด
นี่ต้นหม่อนก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง
ต้นหม่อนนะครับ ติดมั่งไม่ติดบ้าง
เนี่ยลูกก็นิดเดียว
ลูกนิดเดียว มีต้นอย่างไรต้นพริกต้นอย่าง
แล้วลูกเม่าไม่เคยมีลูกเลยยังไม่เคยมีลูกเลยต้นเม่าเนี่ย
ต้นเม่าต้นหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบผลิตภัณฑ์ ก่อนใช้นะครับ ฉีดพ่นเป็นวันแรก
อ่ะเดี๋ยวจะผลมันมาก่อนครับตัวนี้
พอแล้วพ่นพ่นทั่วเลย
เออ ผักเก้ามีแต่ดอก
ที่บ้านก็จะมีพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ